ที่ขี่ไก่กูได้รถคันนี้ ห่วย กูยิ้มใส่เด้
เขาไปเทิร์นเนี่ยดี้
โอ ย
โอ้4554
4554บาททะเบียน
เฮลสวัสดีค่ะทักทายพี่น้องค่ะ ทั้งลำทั้งขับ เออ
เนาะ
เรามารุ้นกันว่าวันนี้เราจะทันงานไหมนะคะเจ้าโง่แม่ตอนนี้
5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมึงก็
งานเขาเริ่มแสดง
เที่ยง
เที่ยงนะคะ
ขณะนี้5:30
ฮะ
5:30แล้ว
5:30จังไดก็บ่ทันพี่น้องสงสัยสิได้เลท
รถติดเนาะ
รถติดบักคัก บักคักอีหลีพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ น้องแหม่มมาลำอยู่ที่อำเภอสุวรรณมันเป็นเส้นอำนาจ ยโสร้อยเอ็ดเส้นไปกรุงเทพเส้นหลักพอดีพี่น้อง รถติดไปบ่เป็นค่ะไปบ่เป็นเลยตอนนี้น้องแหม่มเพิ่งออกจากยโสนะคะเพิ่งออกจากยโสเราจะแสดง 12 นาฬิกาเพิ่งออกจากยโสเราจะแสดง 12 นาฬิกา เอาอย่าเปิดย้อนสอนมันสะท้อนเขาโทรศัพท์ยาย แอร์หนาวๆตอนนี้ฮ้อนเบิดพี่น้องงานบ่ทันนะคะบ่ทันงานฮู้เลยว่าบ่ทันงานเพราะว่ารถติดแฮงค่ะ ทักทายนะคะสวัสดีค่ะ
ติดมาแต่อำนาจเนอะ
รถติดอีหลีพี่น้องติดตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะคะน้องแม่ออกจากบ้าน9 โมงเช้านะคะแต่งหน้าแล้ว ดีนะที่แต่งหน้า
นี่ก็ยังติดอีกแล้วนี่
ดีนะที่แต่งหน้า
เห็นไหมติดอีกแล้วนี่
ติดอีกแล้วเนี่ย อุ
รถติดอีก้แล้วป๊าด
ยบ่อยากพาก
อีหยังวะ ขนาดอยู่จั่งซี้ก็ยังรถติดนะ ปื๊ดโถ นาย
ให้ลั่นดาข่อยตายแล้ว <laughs> ว่าบ่ทันล่ะ
เพราะว่า เขาลงกรุงเทพพร้อมมื้อนี้เพราะว่ามันเส้นหลักๆเส้นนี้เพราะว่ามันไปกรุงเทพ
แม่น ทักทายพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ สิไปลำอยู่ร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วคือสิบ่ทันงานดอกคือสิได้ลำให้เพิ่น
บ่ายโมง
12 นาฬิกาโอ้ยสิบ่ายโมงหยัง
อ้าวลำเที่ยงเนาะบ่ายโมงพุ่นแหละเนาะ
เที่ยงครึ่งสิได้ลำให้เพิ่นเที่ยงครึ่งคิดว่านะคะ
สิเหยียบรถมันก็ ไปบ่ได้ดอกมันรถติดกระดอกกระเดี่ยโอ้ย ค่อยไปเอาความปลอดภัยไปก่อนล่ะลูก
ใจข่อยฮอดงานแล้วบัดนี้
เวลา
ตอนนี้ใจข่อยฮอดงานแล้ว
มันคุยกันได้คนเรา มันกินข้าวคำเดียวบ่เป็นดอก
สวัสดีค่ะ
นั่นแต่นี่ก็ติดอีกอยู่กลางสะพานเนี่ย เงือดไหล
คันรถเก๋งข้อยแซงฮอดพู้นล่ะปานนี้
อ๋อตัวของบ่เอารถเก๋งมาเนาะตัวว่ารถตู้
เจ้าตัวว่าบ่ต้องเข็นกันดอก
เออ
มันสิสั่งให้ขี่รถตู้ไป
พุ่นน่ะป๊าดติดยาวเลยพุ่นเป็น 2 กิโลพุ่น
ผู้ใดซั้นเว้าพู้น รถเก๋งปานงอกๆๆๆฮอดงานล่ะจำไว้เลยรถตู้นี่ สมควรจอดอยู่เรือนซื่อๆล่ะมึงอีพารวย
โอ้มันก็อยากไปเที่ยวปีใหม่เนาะ
สาบ่ทันงานเห็นบ่นี่เขาสิด่าคอเอานี่
เอาเฮ็ดจั่งใดมันรถติดเนาะ
โอ้ยคันรถเก๋งนั่นฮอดแต่ใดล่ะรถตู้อืดก็อืด
อ้างามบัก
อืดว่าซั้น หนหวย บ่ทันใจ จ่มไปนำพี่น้องศูนย์ เถียงกันกับแม่ตั้งแต่ออกมาพู้น สิเว้าหลาย
เสียงเลยไผสนะเอาโหลมา ก็สักก็ซื้อห่อไปบินไปลงปึ๊บ
เออลำบัดนี้ติ
ลำ
ยากหม้องจอดฮออีก <laughs> อันนี้คือความฝัน <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงนะคะ เป็นช่วงขาลงกรุงเทพนะคะ
พุ่นน่ะ
เอ้ยบ่อยากสิพากว่า
ขาขึ้นขาลงเต็ม
รอเบิ่งอีกอาทิตย์กว่านี่บ่ต้องอาทิตย์ดอกนี่ล่ะ คนกลับไปฮอดกรุงเทพเบิดนี่ล่ะ ประมาณอีกจัก มื้อสองมื้อนี่ล่ะรู้ผลเลยนะคะ ระบาดหนักอีกโควิด มื้อนี้ที่จริงน้องแหม่มก็บ่อยากมาลำเดะพี่น้อง แต่ ที่จริงนั่นเจ้าภาพว่าเลื่อน ได้ยินพี่ลั่นนั่นว่างานเลื่อนวันที่2มกรากลางวัน แต่ว่า เจ้าภาพอยากได้แรง ก็เลยดำเนินการขอทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จนได้เป็นงานมื้อนี้นะคะ เจ้าภาพมักม่วน มักม่วนแรงแต่ว่างานมื้อแลงวันที่2มกรากลางคืนอยู่ที่ โอ๊ยแอร์คือร้อนแท้บัดนี้
โอ
ใจห้นูร้อนนำงานพี่น้อง
ใจร้อนแล้วแม่
ใจหนูร้อนนำงานแอร์ก็บ่เย็น แอร์น่ะมันเย็นอยู่แต่ว่าใจหนูน่ะมันร้อนนะคะ วันที่2มกรามื้อแลงนะคะ อยู่ที่ป่าติ้วอยู่บ้านโคกพระเจ้า แต่ว่าไม่ได้แสดงนะคะ เขตยโสธร บ่ให้จัดงานนะคะ แต่ว่าหม้องอื่นจัดได้เดะในยโสคือกันนี่ล่ะจัดได้ มันก็แล้วแต่มาตรการแต่ละเขตเนาะค่ะเนาะ ก็ว่าบ่เป็นแล้วก็ตามสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองนำนะคะ จักโมงแม่ตอนนี้
5:34
บ่ทัน
บ่ทันก็จั่งว่ากันเลทเอา เพราะว่าไผก็บ่มีงานดอกยกเลิกงาน
เล่นเที่ยงเลิก3 ทุ่มก็ได้ตั่วเนาะพี่น้องเนาะ <chuckles>
แม่น เอาโลดตั่ว
แต่ย้านเจ้าภาพบ่อุ่นใจนี่ล่ะเนาะคือเรานี่แหละเอ้าแม่นบ่ล่ะ
กำลังเดินทางอยู่ค่ะก็รู้อยู่บ่แม่นว่านอนเราก็ตื่นเนาะก็เข้าใจแหน่รถมันติด
ไว้ลางเทื่อเจ้าภาพงี่เง่าก็มีเด้อแต่ว่า
บ่งี่เง่าดอกเจ้าภาพเราไปน่ะมีแต่เจ้าภาพใจดีทั้งนั้นขนาดเพิ่นว่าบ่เอาเพิ่นก็ยังหมุนเอาจนได้อยู่
บ้านนี้คือสิดีอยู่ หนูลดย้านพี่น้องหนูย้านนั่นบ่ได้ย้านหยังเดะเงินก็อยากได้อยู่แต่ว่าบ่เอาตอนนี้ดีกว่าจั่งซี้น่ะหนูคิดว่าเอางานลำที่มีอยู่นี่นี่ๆ2-3 เดือนนี่แลกไปเลยแลกกับผ่านช่วงนี้ไปได้นี่สิหาได้หลายกว่านี้อีกนะคะบ่ได้เสียดายเลยเงินช่วงนี้บ่ได้เสียดายเลยเงินช่วงโควิดนี่บ่เสียดายจักเม็ดถ้าติดมาแล้วมันยากเป็นมาแล้วมันยากนะคะอาชีพน้องแหม่มมันต้องใช้ปอดใช้พลังเสียงใช้พลังงานอยู่แล้วถ้าเป็นมานี่ปอดปกติบ่คือเก่านี่ลำบ่ได้หนักกว่าเก่าพี่น้องโชคดีก็คือรอดโชคบ่ดีก็คือตายนะ
บ่ล่ะโอ้
แต่ว่าตอนนี้ <chuckles> ไอ้รันอยู่บ่เป็นแล้วล่ะย่างคนแล้วล่ะตอนนี้ข้อยว่าจักหน่อยเลาก็สิโทรมาเด้อบัดถ้าเบิ่งเด้อเดาทักไปบอกอ้ายแหน่ว่ารถติดหำว่าซั้นแม่
เออเดี๋ยวรถติดลูกเอ้ย
รถติดล่ะแม่ใกล้สิเข้าแยกนอั่นแยกอั่นพนมไพรแล้วว่าซั้น
เออ
แต่ว่ารถติดแรงว่าซั้นติดตั้งแต่ออกแต่อำนาจ
ติดแต่ออกจากเรือน
ติดตั้งแต่อั่นออกจากสี่แยกไฟแดงหอนาฬิกาอำนาจพี่น้องติดมาแต่พู้นเลยนะคะรถนี่บ่มีทางว่าสิแซงได้พี่น้องสิแซงแหน่รถทางหน้าก็มาจั่งซี้นะคะบัดนี้รถก็ยาวยาวพี่น้องยาวประหนู
เป็นกิโล
ซาคำนวณเบิ่งจากรถหนูอยู่กลางหน้ากับหลังหนูแนมเบิ่งประมาณกิโลครึ่งคิดว่าประมาณกิโลกว่านี่ล่ะไผไผก็เร่งนำงานเนาะวันที่2บัดแม่เบิ่งรถคันนี้
อ้าวคือขวางแนวนี้บาดนี่โอ
คันเราตำนี่ก็ว่าเราตำเดะบัดนี้
้ แม่นโอ
สมพอเขาได้ตายหลายหลายเนาะแนวนี้เนาะ
๊ยตายเฮามาทางตรงยังสิมาขวางกลางถนนละงางอยู่โอ๊ยตายๆๆ
พี่น้องคิดออกบ่ตอนนี้คือน้องแหม่มขี่รถมาทางตรงแม่นบ่แล้วก็รถทางนี้ก็สวนมาแม่นบ่เออเพิ่นสิออกมาจากซอยพี่น้องแล้วขี่มาบังหน้าเราไว้อะตันเราไว้ว่าหนึ่งหั้นนะคะรถเก๋ง
โอ้ คิดได้แนวใดวะ
ลืมหันให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นี่แน่นอนอีหลีสะพอเขาได้ตายแนวนี้ล่ะจั่งว่าเขาได้ตายสมควรมอไซค์หนึ่งนะคะพี่น้องอันเลนมอไซค์หนูเข้าใจอยู่ว่ามันเลนแคบเนาะมันก็แคบอีหลีแหล้วเบิ่งแหน่เนาะคันแม่นเราขี่มอไซค์ก็คิดเห็นใจเพิ่นอยู่ดอกเนาะแต่ว่าอั่นเพิ่นบ่ขี่เดะพี่น้องพี้เพิ่นขี่ออกมาอั่นเลยเส้นขาวทางในมาพี้หน่อยหนึ่งพี้ประมาณวาครึ่งพู้นล่ะสิให้เราหลบเอาบัดนี้สมพอเขาได้ตายหนูว่าโอ้ หนูแฮ่งเป็นคนแบบ ใจร้อนเย็นแหน่ล่ะเดะนี่พี่น้อง เย็นแหน่ล่ะเดะอันใดถูกนี่ หนู สู้สุดสุดแต่อันใดเฮ็ดผิดนี่หมอบไปตั้งแต่ทางเข้าบ้าน <laughs>
รถติดติดลูก
บอกอ้ายแหน่แต่ว่าน้องแต่งหน้าแล้วเบิดทุกอย่างแล้วล่ะพร้อมขึ้น
กำลัง
ไปฮอดนี่พร้อมขึ้นว่าซั้นเช็กซาวด์ท่าเลยว่าซั้น
กำลังสิฮอดกำลัง
จะถึง
จะ ถึง สี่แยกพนมไพรบ่
แม่
กำลังจะถึง สี่
อีกประมาณ5 โลถึงสี่แยกพนมไพร แต่ว่ารถติดแรงทักบอกอ้ายแหน่ย้านเพิ่นใจบ่ดีแหม คือเราจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะอั่นแบบว่าอั่น ถ้าเราเป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นเจ้าของที่หน้างานที่รับจั่งซี้บ่เห็นทีมงานมาก็ใจบ่ดีพี่น้องอยู่บ่เป็นสุขนะคะแต่ว่าหนูเร่งให้อยู่เด้อหนูเร่งให้อยู่รถติดแรงติดอีหลีค่ะ พี่น้องเชื่อบ่ว่าขับได้แค่80เองนี่อย่างเร็วสุดนี่เหยียบได้แค่100นี่พี่น้องเหยียบได้แค่100อีหลีนะคะ อั่น เบิ่งแหน่อะสิให้แซงกันจั่งใดเอาเบิ่งแหน่ รถติดเป็นสายว่าแม่นข้าวปุ้นดีนะที่แล่นได้80หนูว่ายังดีนะพี่น้อง อ้ายตอบบ่ <laughs> ตายซะเนาะ โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ ถ้าบ่รถติดปานนี้นะคะน้องแหม่มฮอดงานตั้งแต่5 โมงแล้ว5 โมง 10 นาทีแล้วนะคะ แต่อันนี้บ่ไหวอีหลีพี่น้องติดแรงอีหลีค่ะวันที่2เนาะไผก็เดินทางวันที่2 2 3นี่ล่ะเดินทาง เบรกอีกแล้วครับฉัน จอดนะคะ สวัสดีค่ะทักทายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ทักทายพี่น้องปร่องปรายสุหมองสุบอนค่ะ กับการสัญจรบนรถของเราควร
จอดอีก
ดากกะติดหน้ากะติดบ่มีหม้องไปพี่น้องแน่นอิงติ้งสถานการณ์ตอนนี้
แล้ว จอดอีกแล้ว
คุณแม่จะแนมเบิ่งท้ายรถเราพู้นรถติดเป็นสายข้าวปุ้นอยู่
สถานส
อ้ายระวังเด้อ
เว้าอยู่สถานการณ์ ตอเต่าตออีงอติง ติงบ่ได้
ถ่ายรูปให้อ้ายเบิ่งนำแหน่
ถ่ายอยู่ ติดแรง
บ่เชื่อบ่เลาย่างออกมาหน้าบ้านน่ะมายืนเบิ่งทางรถ <laughs> เขาแล่นน่ะ
เป็นสายข้าวปุ้น
รถติดอีหลีพี่น้องนะคะ ลองเบิ่งโลดนี่กลับมานี่ผู้ใดก็สิแบบ กระจายแท้โควิดนี่บ่เหลือ ยอดเพิ่มขึ้นบักคักคิดว่า
ออกซ้าย ออกซ้ายเลี้ยวซ้ายกลับรถโอ้โห ฮ่าฮ่าบ่แม่ม
เออ สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ๋อบ่ให้ลำแฮ่งดีแหล้ว บ่ได้ว่าเด้อเงิน 4,000 มื้อนี้ <laughs> กินบ่แซ่บ ลำไปนำก็สิ
สาธุ
ขออนุญาตนะจ๊ะ เสียบจ้า มันต้องแบบนี้
โอ้
โอ้ย ตุเจ้าพากันเฮ็ดหยังคือช้าแท้ ข้อยถามแหน่เอา พู้นน่ะ
ห่วย อันนี้จนง้าง เอาง้างบ่ง้าง
ผู้ใดมาหื้อบอกคือบ่เอาลงคือเก่า
บ่จัก
นี่ล่ะข้อยเป็นคนที่บ่มักแบบว่าเฮ็ดหยังแล้วเอาบ่ไว้หม้องเก่าบ่เฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยคือเก่านี่ มันเป็นหยังคือมักเฮ็ดสุรุ่ยสุร่ายที่ผู้ใดมาเปิด
เปิดไผสิเปิดกับตะแก้วอันตัวเปิด
นี่ล่ะอีพ่อเลาเฮ็ดหยังเลาบ่มักแบบทำแล้วไม่เก็บเรียบร้อยน่ะมันคือบ่คือเก่าอะ
ดาว
สมควรอยู่ผู้เดียวข้อยนี่บ่สมควรอยู่กับซุเจ้าดอก เอาหยังไว้ก็บ่คือเก่า อีหลีเดะพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าเอา จักเป็นจั่งใดหนูบ่มักแนวหนึ่งเฮ็ดแล้วบ่เก็บอิหยังเป็นระเบียบคือเก่านี่มัน
มันบ่ถึงดอก
สูน
โอ้ยมันยืดบ่ถึง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเจ้าของนั่นสิแอวเครียดหันไป
โธ่ ขนาดอยู่กลางทางก็รถติดเอาอยู่กลางป่านี่เงือดไหล
ห่วย มันบ่ได้บอกเขาเด้อว่าอันนี้บ่อันนี้
อะ
จ่มให้พี่น้องฟังค่ะ
ปาโธ่ เอ้าเบียดไป
เอาเบียดไปบาดนี้เขาอั่น
เอ้า
เอาคักๆสู้เอา ไปโลด
เอาเอา
คันเจ้าภาพบ่พอใจก็บ่ต้องจ่ายเงินก็ได้ค่ะลำฟรีมื้อนี้
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มรถคันนี้
เบียดไปอีพ่อจักหน่อยเขาแหง่ลงคลองนั่นก็ ยากอีก
เขาสิเอาลงคลองเขา
สาดีนัก เอ้ยเฮาแต่ตอนนี้เฮาแต่เห็นป้ายสี่แยกพนมไพรพี่น้องอีกกิโลหนึ่งเบิ่งอีกจักนาทีจั่งสิฮอด
5 นาที <laughs> 5 นาทีได้บ่
คันรถเก๋งข้อยฮอดพู้นล่ะรถตู้อืดก็อืด
อย่าเว้า
มันแซงล่ะมันแซงยากรู้บ่ผู้ขับรถ ซะพอเขาได้ขาย รถเก่า เดี๋ยว อย่าให้สูนอีกรอบนะ
อืม
เอารถเบนซ์คันนั้นเลาสิไปไสเลาคือจอดขวางละงางอยู่เนี่ยอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางหน้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปบ่เป็นค่ะ อันนี้คือจอดนะคะ อิ้งติ้งนะคะ ไปบ่เป็นเลยค่ะตอนนี้ อ้ายว่าจั่งใดแม่
กันเบียดกันสะนั้น
จากนี้ไปพนมไพรก็จากนี้ไปหั้นก็สิบ่แม่น20โล จากแยกพนมไพรไปบ้านนี้สักกะรีนแม่จักโล20หรือ30จักโมงอะตอนนี้
5:45ไปฮอดก็ใส่ชุดขึ้นรถเนาะ
เออแต่งตัวแล้วแล้วเด้เอาชุดน้ำเงินเด้อ ไปฮอดก็ใส่ชุดเลยแม่จั่งเอากระต่าเงินเอาหยังขึ้น
เออ
กับน้ำ
เอาคือบ่ใส่ชุดใหม่ๆให้ก่อน
ก็สิใส่ชุดน้ำเงินตั่วล่ะข้อยสิใส่ชุดใดเอ้า
โอ้เออ เออเออลืมตัวนี้เขียวเนาะ
อู้ เฒ่าแล้วจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
อย่าเว้าดู
เจ้านั่นล่ะอย่าเว้าดู๋
เว้า
มื้อนี้ปีใหม่ด่ากันให้พี่น้องเบิ่ง
ด่าโลดบ่หนักคือหาบน้ำดอก
เว้า <laughs> เว้าแนวนี้ล่ะกับแม่
บ่หนักคือหาบเอาจอดกลางป่าอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> แล้วบ่เป็น ยายกองว่าอั่นแม่บ่ได้ขับรถแต่ว่าปวดตีนเบิดแล้ว <laughs> เลาเหยียบเบรกช่วยลูก
แอร์เย็นๆก็ร้อนห่า โอ้ ปวดหัวแล้วเด้บัด
แซงบ่ได้บ่คะทางหน้าหรือจั่งใดคะ เจ้าคือพากันจอดดีแท้
เอ้ยเบียดออกไปข้างหน้าสิมา
ช้าเว้ยล่ะมันแซงได้อยู่แหมมันก็บ่แซงแหม
ก็บ่ฮู้คือกันมันก็อยู่ข้างหน้าเนาะ
ไป จวดอีพารวยฟ้าว
เบิ่งเด้อลูกมันสิบ่มีระยะทางเบียดรถเด้ มึงแน่นี่มันบ่ยอมให้เบียดเด้นี่
น้ำใจมึงก็มีเนาะ
บ่มีน้ำใจเลยเด้
โอ้
ไม่มีน้ำใจเลยนะคนไทยนะ อย่าประพฤติ
ก็จะจับง่าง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 โอ้โหเนาะขั้นเขียว
อย่า บ่ได้ดังใจปล่อยไป
โอ้ยจังงงแล้ว บ่ทันงานพี่น้อง
บ่ทันก็เว้าเอาตัวสิเป็นหยังเด่น เป็นมามันแฮงยากเด้
อ่านี่แหละเดี๋ยวนี้ป้ารวยของอี รถเก๋งฮอดพุ่นแล้วปะนี่
อย่าจมรถเก๋งก็อยู่บ้าน
ต่อไปนี้เป็นลำเดียวรถตู้จอดไว้เขาสิเอาไปแตหน้าฝน มันบ่ทันใจเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า อันพี่น้องเคยเป็นบ่ค่ะประเภทแบบว่าเฮ็ดหยังบ่ทันใจจั่งซี้นะ หนูก็มีความรู้สึกจั่งซั้นล่ะตอนนี้ <laughs> คือเฮ็ดหยังมันบ่ทันใจอีหลี บ่กล้าแซงดอก
อุ้ยอย่าไปแซงไปเห็นบ่เวลาเบียดเขามันบ่ได้แอบให้เฮาเด้อ
บ่มีน้ำใจเนาะห่างเป็นรถเขาก็ยังเบียดมาอยู่
เออ
คันแม่นเราละเบรกให้
คนเรามันคิดเหมือนกันซะเมื่อไหร่
ป้ายแต่ละอันพี่น้องระยองชลบุรีกรุงเทพ ป้ายแต่ละคันพี่น้อง
จังหวัดตรัง
จักหน่อยกะอ้ายเรียบร้อยบ้านไผบ้านมันบาดนี้มีดอิงติ้งโควิดระบาดบาดนี้จมเลยบาดนี้ จมให้นายกไปแล้วบาดนี้ บ่เบิ่งเจ้าของ จมให้พี่น้องฟังพี่น้องก็ฟังเบิ่งแหน่ <laughs> เขาเจ้าสิคิดสั่งอยู่ในใจดอกว่าบอกบ่แซ่บแท้ใจเย็นใจเย็นเด้อว่าซั่นสวัสดีปีใหม่น้องหลาว่าซั่นสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ เล่นใจน้องแหม่มน้องแหม่มไปลำอยู่บ้านดอนดูค่ะอำเภอสุวรรณบ้านนี้น้องแหม่มนี่ครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่
โอ้ ที่หกแล้ว
6แล้วนะคะ
ไปลำบ้านเขา
เป็นครั้งที่6แล้วนะคะปีละ2รอบปีละ2เทื่อ ลางปีกะ
สาม
ปีละ3 หนูก็งึดเพิ่นอยู่เดะ หนูถามเพิ่นอยู่เดะว่าอั่นโทษเด้อค่ะจ้างผู้อื่นแหน่หนูว่า หนูบ่มีความสิลำให้ฟังหนูว่ามารอบใดก็ลำแต่ก็อันความเก่าแหม่มว่าเขาเจ้าว่าลำโลดอีหล่าแม่สิฟังเขาเจ้าว่า แฟนคลับน้องแหม่มมีแต่ผู้เฒ่าพี่น้อง รุ่น35ขึ้น
50 40
รุ่น 50 กัน
50 ขึ้น
35ก็มี
เออมี
แม่นี่แม่ผู้ซอยนั่นดิ
เออเออแม่น
น้องไอ้ลั่น
ครับติดอีกแล้วนะครับท่าน
ตอนนี้เพิ่งถึงแยกพนมไพรพี่น้อง รถติดค่ะ อันน้องแหม่มมาติดไฟแดงอยู่ยโสธรคิวที่4จังฮอดเจ้าของได้ไปพี่น้องติด
โอ้ยเบียดออกซ้ายเบิ่งแหน่พุ่นอ่ะบุกคนไปเลย เอ้ยใจคนเนาะ
บ่เคืองเขาดอกข้อยรถเก๋งมันก็ฮอดแล้วปานนี้
เบิ่งเบีย
ช้าเดะนี่ขับอยู่นี่
ดออกซ้ายน่ะคิดเบิ่ง
โอ้คันแม่นรถข้อยจวด คือคันนั้นบ่ฮอดไสล่ะ ข้อยบ่ได้ขับรถใจเย็นเด้อข้อยขับรถคือผู้ชายขับ ตอนนี้ติดไฟแดงพี่น้อง อันที่จอดคุยกันกับพี่น้องนั่นผ่านไปแล้วเด้สองไฟแดง เออ ผ่านไปแล้วเด้ ฮอดหนูอีกก็สี่แน่นอนค่ะ คิดว่า บ่คิดดอกอีหลีแม่จักโมง
5:50
อุ๊ย
เอ้าหมอลำผู้ชายก็มาก่อนก็ลำก่อนก็ได้ตัว หน้าที่หมอลำผู้ชายได้ลำก่อน
บ้าบ่เอาเปรียบเขา
เอาผิด
แต่ก็สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องอีก20นาที
ใจเย็นแต่งหน้าแล้วแล้วเนาะ
ใจเย็นใจเย็นอยู่แหละเจ้าผู้เขาเจ้าเป็นเจ้าภาพผู้เขาเจ้ารับงานเด้เจ้าคิดบ่
เอาเฮ็ดจั่งใด
บ่
รถมันติด เที่ย
ก็รู้อยู่ว่ารถมันติด ขนาดนี้ถึงแยกพนมไพรแล้วค่ะ
เบิ่งแหน่ แต่เก๋งเนี่ย ก็ยัง
เบิ่งเก๋งมันเบียดกับหกล้อน้อย
เบียดออกซ้ายน่ะเอาเขาคิดเบิ่งอ่ะ
จั่งใดเขาแหย่ลงคลองอีก
เขาสิเบียดเข้าป่านั่นติมันสิตกคลอง โอ้ยเอาเข้าค่าเสาไฟบาด
ไปบ่เป็นเลย
คนไทยนี่
พี่น้องสงสัยสิไฟแดงที่สี่อีหลีหนูได้ไป สัญญาณบ่ดีค่ะ สงสัยจะเป็น ไฟแดงที่สี่เราได้ไปค่ะ ออกจากไฟแดงนี่ประมาณจักโลแม่10เท่าใดโล
จ้ะ
ไปหาไอ้ลัน
17 18โลประมาณ
17 18โล10อีก17กิโลถึงบ้านลำ โอ้ยอีแม่อีพ่อข้อย เป็นงานแรกที่บ่ทันงานลำพี่น้อง หนูบ่เคยไปสายจักเทื่อพี่น้องแต่เป็นหมอลำมามีงานแรกนี่ล่ะงานแรก ไอ้ลันบอกว่า อิหยังเกาะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ยูเทิร์นเลี้ยวซ้าย
ยูเทิร์นกลับรถ <laughs> บอกให้เมือนะ
กับอำนาจเจริญบีบี
ก็แฮ่งดีแล้วจ้า บ่ได้ว่านำเด้อมื้อนี้
เนี่ยถ่ายรูปส่งเบิ่งอีกกันนี่
พอแล้ว
นี่อ่านแล้วอ่านแล้ว ฮอดสุวรรณร้อยเอ็ด
เออ เขาเจ้าเข้าใจอยู่ดอก เราก็แถมเขาเจ้า ปกติถ้าแสดงหมอลำซิ่งพี่น้อง ถ้าเล่นเวลา5 โมงเช้า เราสิเลิกบ่าย4 โมงแลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเที่ยงเราก็สิเลิก5 โมงแลง แต่ไปนี่น้องแหม่มคิดว่าอาจจะได้เล่นเที่ยง เที่ยงครึ่ง คิดว่าจะได้เล่นเที่ยงครึ่งนะคะ เล่นเที่ยงครึ่งก็สิเลิกให้เจ้าภาพจัก5 โมงครึ่งหรือว่า6 โมงแลงก็ได้ค่ะ คือเราเรตให้เพิ่นตามที่เพิ่นพอใจอะพี่น้อง เรารู้อยู่ว่าเรามาสวยเราก็ทำยังไงก็ได้ให้เจ้าภาพพอใจเราก็เรตเวลาให้เพิ่นเอา สมมาพาควรเพราะว่าบ่มีงานลำแล้วนะคะ ช่วงนี้บ่มีงานลำแล้วนะคะก็คือจะเป็นงานสุดท้ายของช่วงโควิดนะคะ ไอ้ลำว่าจั่งใดแม่
ก็เบิ่งอ่านซื่อๆ
โอเคใครอยู่ดอกบอกเพิ่นล่ะ
ปวดต้นคอเบิดแงกนำรถติดโอ้
สุวรรณ29 กิโล
เออ29เพราะว่าเราบ่ได้เข้าตัวสุวรรณเว้ยเราเลี้ยวก่อนก่อนจะถึงสุวรรณภูมิเลี้ยวก่อนประมาณอยู่5-6 โลจั่งสิฮอดตัวอำเภอเราไม่ได้ผ่านอำเภอเราเลี้ยวก่อนนี่ไปนี่ก็ฮอดแล้วเหลืออีก
นะคะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย